มดดำจุดชนวนสงสัยหลังอุ้มหย่ากับบอลหรือผู้ชายเปลี่ยนไปเพราะเหตุนี้เซ็นใบหย่าแล้วเรียบร้อยสำหรับอดีตคู่รักที่ปิดฉากรักเจ็ดปีระหว่างอุ้มลักขณาและบอลกฤษณะแม้ว่าสถานะสามีภรรยาได้จบลงแล้วแต่หน้าที่พ่อและแม่ยังคงอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีกันเหมือนเดิมล่าสุดสาวอุ้มก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกมีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงประเด็นเอาหน้าอกออกโดยมดดำได้ตั้งข้อสงสัยว่าที่เกิดเรื่องราวไม่คาดคิดเลยหรือว่าเป็นเพราะว่าสาวอุ้มเอาหน้าอกออกมดดำได้บอกว่าบางคนบอกว่าอาจเป็นเพราะเกี่ยวไหมแขวนเต้าเอานมออกผัวเปลี่ยนใจโดยสาวอุ้มก็บอกว่าอุ้มไม่รู้นะคะว่าใครหรือคนอื่นจะคิดยังไงแต่ก่อนที่อุ้มจะเอาหน้าอกออกเราก็มีการพูดคุยกันแล้วปรึกษากันแล้วเขาก็บอกว่าอะไรที่เป็นความสุขอุ้มอุ้มทำเลยเพราะว่าอุ้มมีปัญหาปวดหลังหนักมากเราใส่เต้ามานานพอเราให้นมลูกมันหมดมันยานและก็หนักสิ่งที่อุ้มคิดเลยว่าชีวิตนี้เรามีผู้ชายคนนี้เป็นผัวเราไม่คิดจะมีผัวคนไหนอีกแล้วต่อให้เราน่าเกลียดผัวก็ต้องรักเราสิต่อให้นมแบนแต่กูไม่รักคนอื่นไม่คิดจะเปิดนมให้คนอื่นดูอีกแล้วด้านมดดำจึงพูดอีกว่ามึงเป็นคนโลกสวยเหมือนกันเนอะด้านอุ้มก็ได้พูดต่ออีกว่าเราไม่คิดว่าจะให้คนอื่นดูแล้วไงเราคิดว่าเราจะหยุดอยู่ที่เขาคนเดียวชีวิตนี้ไม่มีใครแล้วเอาออกเพื่อสบายเพื่อสุขภาพเพราะอุ้มมาสายออกกำลังกายแล้วไงประเด็นนี้ก็ไม่ใช่ด้านมดดำจึงสวนถามทันทีว่าหรือไม่แน่ไม่ใช่หรือไม่แน่สาวอุ้มจึงตอบอีกว่าหนูไม่รู้โดยมดดำจึงเสริมอีกว่าอันนี้ไม่ใช่หรือไม่แน่ขอเสือกหน่อยมันไม่ใช่หรือไม่แน่ไม่รู้ผู้ชายบางคนมันชอบหน้าอกใหญ่ๆไงไม่งั้นผู้หญิงมันจะเข้าคลินิกกันทั้งวันเหรออย่าโลกสวยอันนี้เว้นไว้ในฐานที่เข้าใจไว้ก่อนวันหนึ่งพอเรื่องนี้มันผ่านไปก็มาคุยกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ